กวดไายเว้ยเออกวดไายก็ไปไายกูไปกูไปไายก่อนเด้อคุณมึงกินขากระโดดสองคนเออไปกันเด้อี้เด้อเออไปเถอะเดียวเสรซึมเติมเลยเด้อโอโอ้โนี่กระตุเวียนเทียงเลยอยากกินเข่าไหมฮะซื้อของกินก่อนหาซื้อของกินก่อนอยากกินเข่าเลยเทียงหาซื้อของกินยูหานเข้าไป คนไปเียวกันยังี้คุยแต่ว่าอะไรมาที่ายตูดมาจักมาทายตูดอีกแล้วอีกทรายตูด ที่หนึ่งใน้านเเสียสายตูได้ไหมต้งกินบ่ไรสิเออได้ได้้าันหน่เนาะหันเดียวกินดวกันมาวาีทำมกินบะไร้มัไราแกแซ่กันอตีเอ้นคนบ้านบ้านไก่บ้านเดียวกัน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không eh, bỏ lỡ những video hấp dẫn เดยสิเบ oh, ิตเลดนเอเลยยินจนเบร์ตเบียหเฮานีมาตูดเียเฮาจนเบิร์ยมีเนเนเอาสื่อเาเรอะไร่าเลยจะไดนหเอาบานนี่ม่เ่นเาสื่อ hoa nó chân qua bên sai hoa chân bớt Mùa Mua nào. Xe xe đáy là bình. Mưa nà mưa nà, mứt dễ hoa chân bớt này. Mưa con. xe hay đó. Trời bộ phần này. Bộ đây là tôi bia hoa chân vết Cả dần mưa cái con Nó ừ. lẹ mà ta chứ ừ, Mà ta không thay không? Thay Ờ Nào, Đấy đẹp cho Bớt lên áp bia đi Chính xong con đi nhắn Chỉ bớt xong đi Mà nặn mà tổ ừ. bớt cũng dài Mà cháy Mà cháy xưa nè nè Mà nó ý mộ Mà cháy xưa xạ Mà xưa

จะบ่ได้กินซ้ําเด้ได้กินจเดียวเ